สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ การวิเคราะห์วิจารณ์นางงามนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ Miss Grand Thailand กันอีกนิดนึงที่เหลือนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่ส่ง Super Thanks เข้ามาให้แอดมิน และก็ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนะคะ จะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณาจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนเนาะ หลายคนยังคงคาใจกับเวทีมิสแกรนด์อยู่ว่าเอ๊ะการตัดสินปีนี้ยังไงยังไงหรือเปล่าแอดมินไปฟังที่บอสให้สัมภาษณ์มาแล้วใคร เดี๋ยวนะ ใครที่ยังคาใจว่าเอ๊ะ ทำไมเหมยได้เข้ายุวเฟิร์นไม่ได้เข้า top 5 แอดมินไปฟังมาแล้วที่บอสให้สัมภาษณ์วันนี้ก็เกือบ1 ชั่วโมงเนาะ สรุปคือมันไปติดที่ระบบภาคไงตัวเองระบบภาค คือ เขาคัดระบบภาคตั้งแต่ top 20 ภาคละกี่คนไม่รู้ top 10 ก็ยังภาค และ top 5 ก็ภาค ก็คือจะต้องมีภาคละ1คน1คน1คนทีนี้ มันเกิดปัญหาตรงนี้ก็คือว่าภาคกลางที่ ยุวเฟิร์น สระบุรี แล้วก็ใบเฟิร์นมากองอยู่รวมกันตรงเนี้ยใช่ไหมมันภาคกลางหมดเลยอะ แล้วปรากฏว่าใบเฟิร์นเขาทำได้ดีกว่ายุวเฟิร์นกับสระบุรีไงทำได้ดีกว่ายุวเฟิร์นกับมะปรางเขาก็ได้เข้า top 5 ไป มันไม่เกี่ยวนะเท่าที่เอมินฟังดูคือมันไม่เกี่ยวกับว่าเอ้ยทำไมเหมยได้เข้ายุวเฟิร์นไม่ได้เข้าก็เพราะ มันไม่เกี่ยวไม่มีอะไรเกี่ยวกับเหมยเลยคือเหมยไปแข่งกับจินนี่โอเคป่ะเหมยไปแข่งกับจินนี่ แต่ว่า ยุวเฟิร์นมะปรางกับใบเฟิร์น3คนนี้แข่งกันว่าใครจะได้เข้า top 5 เข้าใจใช่ไหมคือสรุปมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ เหมย เนาะคือเขาใช้ระบบการแบบแบ่งภาคอย่างเงี้ยแต่แอดมินก็มองว่ายกเลิกไปเหอะมันไม่ได้มีอะไรยังไงอะนะแอดมินมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ มีความรู้สึกว่าอย่างนั้นแต่ แอดมินไปฟังมาแล้วก็คือ บอสก็พูดหลายเรื่องนะก็ เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆก็คือ ภูเก็ตเอาง่ายๆเลยบอสบอกว่าประทับใจในรอบห้องดำ ประทับใจในรอบห้องดำตอนที่ น้องหลินเขาบอกว่าในชีวิตของเขาอ่ะ เขาจะได้อะไรแต่ละอย่างเขาต้องหาเอาเองไม่มีใครให้เขาหรอกหาเองหาเองทำเองหาเองจนเขามาประกวดเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วก็มีแฟนคลับเอาตุ๊กตามาให้อะไรมาให้ เขาบอกว่าถึงมันจะไม่ใช่กระเป๋าแพงๆเงินเป็นแสนหรืออะไรแค่ตุ๊กตา เขาก็ดีใจมากเลยเพราะว่าเขาอะเกิดมาเขาไม่เคยแบบ ได้อะไรจากใครอะคือทุกอย่างต้องหาเองทำเองอะ แต่พอมีแฟนคลับเอาของเอาอะไรมาให้ถึงแม้มันจะนิดๆหน่อยๆเขาก็รู้สึกแบบ ดีใจอะก็คือสรุปว่า น้องหลินน่ะ เขามีวาทศิลป์ไงเขามีวาทศิลป์น่ะเข้าใจใช่ป่ะในการพูดโน้มน้าวใจคนในการพูดแล้วทำให้คนสงสารในการพูดแล้วทำให้รู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ บอสก็บอกว่าในรอบห้องดำหลินได้คะแนนไปเยอะมาก เยอะมากแล้วที่ผ่านมาหลินก็คือแบบเขามี energy อ่ะเขาค้าขายเขานั่นเขานี่เขานั่นเขานี่แล้วก็เป็นคนฉลาดไว นั่นแหละก็เลยได้ไป นะคะ เขาก็แล้วบอสก็พูดถึงพราด้าด้วยพราด้ามาแรงมากพราด้ามาแรงมากพราด้าบอสบอกว่าจริงๆอ่ะ ประกวดรอบไหนรอบไหนให้ตกรอบแรกหมดแหละ เพราะว่าตอนนั้นพราด้าค่อนข้างอ้วน อ้วนใช่ป่ะแล้วก็เหมือนกับแบบว่า ท้อใจแล้วอะคิดว่าเอ้ยยังไงไม่ได้แน่เลย ใช่ไหมแล้วตอนนั้นลำพูนกับลำปางก็มีเรื่องทะเลาะกันด้วยคนเก่าที่เป็นมิสแกรนด์ลำพูนอ่ะก็ทะเลาะกับพราด้าเหมือนกับมีเรื่องกันอ่ะแล้วเข้ากองไม่ hap กระแสก็ไม่ดีขายอะไรก็ไม่ได้อะไรเลย จนมีวันนึงเนี่ยพราด้าก็เดินมาถามบอสบอกว่าบอสหนูอ่ะ ถ้าครั้งเนี้ยประกวดแล้วแบบไม่ได้อะไรเลยจริงๆอ่ะตกรอบแรกอ่ะขอมาสมัครงานกับบอสได้ไหม พราด้าเข้ามาถามแล้วบอสก็ ตอนนั้นบอสก็ยังดูบอสบอกก็ได้สิไม่เห็นมีอะไรเลยก็ถ้าอยากมาทำก็มาสมัครงานด้วยกัน ใช่ป่ะ แล้วจู่ๆบอสบอกว่าเหมือนกับว่าเป็นรอบลองไฟหรืออะไรสักอย่างไม่รู้อะพราด้าเขาก็ไปเอาวิกจากที่ไหนไม่รู้มาใส่เป็นวิกผมสั้นเลยนะใส่คือตอนนั้นเหมือนกับพราด้าเขาแบบ ไม่สนแล้วอะไรประมาณนี้ไง สักอย่างอะนะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แล้วบอสเขาบอกแล้วหลังจากนั้นมิสแกรนด์ลำพูนมีการเปลี่ยนตัวใช่ป่ะดึงปรางปรางเข้ามาแล้วปรางปรางกับพราด้าเขาสนิทกันอยู่แล้วคราวนี้ก็เลยเหมือนกับแบบ กำลังใจดีขึ้นอ่ะ ก็เลยมาช่วยกันติวช่วยกันพัฒนาตัวเองพราด้าก็เลยหันมาลดหุ่นหันมาอะไรคือภายใน10 กว่าวันเองมั้งก็เลยแบบจากอ้วนๆนะ ลงมาได้เพรียวขนาดนั้นน่ะแล้วพอจนถึงมีรอบลองไฟหรือยังไงอ่ะพราด้าก็ไม่รู้ไปเอาวิกจากที่ไหนมาใส่อ่ะก็เลยมาใส่ใช่ป่ะ พอใส่แล้วปรากฏว่าเฮ้ยมีแต่คนชมอ่ะเฮ้ยเก๋ว่าเฮ้ยเท่ เก๋เท่อะไรอย่างเงี้ยพราด้าเฮ้ยจริงเหรอ ประมาณนั้น แล้วปรากฏว่าวันนั้นใช่ป่ะพราด้าก็เหมือนกับมี PD จังหวัดตรังอ่ะ ในกองไม่มีช่างทำผมหรอกแต่ PD จังหวัดตรังคนนี้เขาตัดผมเป็นแล้วเขาก็เตรียมกรรไกรมาด้วยเอาไว้แบบเขารู้ว่าบอสไม่มีเวลาไปหาช่างตัดผมเขาก็เตรียมกรรไกรมาเผื่อแบบเล็มผมให้บอสได้ แล้วปรากฏว่าพราด้าก็เลยไปขอให้ PD ตรังตัดผมให้เลย เอาไอ้ทรงเดียวกับวิกนั่นแหละ ทุกคนก็เลยถามว่าเฮ้ยจริงเหรอบอกเอาจริงตัดเลยตัดเลย ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเฮ้ย พราด้าตัดผมจนสั้น แล้วบอสเขาเห็นมาตลอดทุกอย่างเลยนะแล้วบอสบอกว่าเอ้ยไอ้นี่มันสู้อ่ะ ไอ้นี่มันสู้แบบเหมือนกับคนไม่มีทางสู้แล้วเข้าใจว่าคือแบบขายอะไรก็ไม่ออก กระแสก็ไม่มี แต่กูก็ยังจะสู้อ่ะจนแบบกูตัดผมสั้น คือแล้วแอดมินคิดว่าเขามาโชคดีอย่างหนึ่งด้วยที่ว่าปีนี้ภาคเหนือไม่ค่อยมีใครเด่น ภาคเหนือไม่ค่อยมีใครเด่นเขามาโชคดีตรงนี้ด้วยท้ายสุด ก็ได้เข้าไปเรื่อยๆจากไอ้ระบบภาคนี่แหละ ไอ้ระบบภาคนี่แหละแต่บอสไม่ได้พูดแบบว่าจะให้พราด้าไปร่วม T-Pop หรืออะไรยังไงเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าพราด้าเขาไม่ได้รับแรงโหวตใช่ไหม T-Pop แต่บอส บอกว่าเดี๋ยวพราด้าจะให้มาช่วยงานของพี่แชมป์เพราะพี่แชมป์เขาเป็นพิธีกรนั่นโน่นนี่นี่โน่นนั่นบางทีคนดูเขาก็เบื่อ อาจจะให้พราด้ามาช่วยเพราะพราด้าเขาอะ เหมือนกับว่าเขาเป็นคนชอบพูดใส่ไมค์อะไรประมาณแต่มีคิดว่าเฮ้ยบอสพราด้าเขาร้องเพลงเป็นไม่คิดจะส่งเสริมเขาหรอพราด้าเนี่ยเขาแบบมืออาชีพนะ และไอ้ที่โหวตกันไป T-Pop นั่นน่ะบางคนยังไม่ใช่มืออาชีพนะ ถูกปะ จริงๆน่าจะส่งเสริมพราด้าไปในทางร้องเพลงแอดมินว่านะมันต้องมีเพลงแรปมันๆบ้างแต่บอสก็พูดมาอย่างนี้ ส่วนปทุมธานีก็ เข้า top 5 เพราะว่าเขาด้วยคุณสมบัติด้วยลีลาท่าทางอะไรเขาเหนือกว่ายุวเฟิร์นกับมะปรางอยู่แล้วไงการตอบคำถามดีมากจริงๆแอดมินไปฟังมาแล้วดีทั้งรอบที่ให้อธิบายหุ้นมิสแกรนด์กับไอ้รอบที่ซอฟต์พาวเวอร์เขาตอบดีหมดเลยปทุมธานีตอบดี นะคะบอสบอกว่า สังเกตอยู่ ร่วมกิจกรรมอะไรจะต้องแต่งตัวเหมือนกับแบบว่าให้มีอีเวนต์อยู่ในตัวเองตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอตอนไลฟ์ขายของคือบอสแกสังเกตขนาดนี้เลยนะ แกจะดูนางงามทุกจังหวัดเลยตอนขึ้นไลฟ์ขายของอ่ะตรึงคนดูให้อยู่ได้นานเท่าไหร่ คนดูเยอะไหม อะไรอย่างเงี้ยคนดูเยอะไหมตรึงคนดูให้นานเท่าไหร่แกพูดออกมาแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นจุดหลักแล้วล่ะที่ว่าถ้าใครอยากจะเข้า top 10 top 5 อะไรอย่างเงี้ยต้องไอ้ตรงเนี้ยสำคัญใครอยากจะเข้า top 10 top 20 นะ ขายของและตรึงคนดูได้เยอะไหมได้นานเท่าไหร่ ซึ่งบอสก็บอกว่าปทุมธานีพอได้อะไรอย่างเงี้ยและแอดมินว่าคือเขาด้วยชั่วโมงบินอะไรเขาเหนือกว่ายุวเฟิร์นเหนือกว่ามะปรางด้วยก็เลยได้เข้าไปนะ ก็คือ ยุวเฟิร์นกับมะปรางอ่ะ เขาไม่ได้แข่งกับเหมยนะเขาแข่งกับใบเฟิร์นนี่แหละ ว่าใครจะเข้า top five เพราะมันตัดเป็นระบบภาคนะท้ายสุดใบเฟิร์นก็ได้เข้า ส่วนมหาสารคาม ที่หลายคนสงสัยคือมหาสารคามอ่ะ กับสกลนครอ่ะคู่แข่งกันเพราะว่าเขาตัดเข้าเป็นระบบภาคใช่ป่ะ ทีนี้ตอนตอบคำถามไอ้หัวข้อ MGI อ่ะให้ชี้แจงหน่อยว่า MGI ในความคิดของคุณคืออะไร ปรากฏว่าบอสบอกเดี้ยงทั้งคู่เลยมหาสารคามก็ตอบไม่ดีสกลนครก็ตอบไม่ดีลงทะเลกันไปหมดเลยสองคน ทีนี้ถ้าจะเอาใครเนี่ยบอสก็เลยลองมาคิดว่าจะเอาใครดีระหว่างจินนี่กับเหมย บอสก็ย้อนนึกไปถึงตอนขายของตอนไลฟ์ตอนอะไรปรากฏว่าเหมยอ่ะเขาตรึงคนดูได้เยอะกว่าจินนี่ เขาตรึงคนดูได้เยอะกว่าจินนี่ก็เลยเข้ารอบไป top 5 นะคะ แต่พอเข้า top 5 ไปไอ้รอบตอบคำถามซอฟต์พาวเวอร์ก็ยังตอบลงทะเลอยู่เนาะ ส่วนใครอีก อ่ะนอกนั้นก็น่าจะไม่มีอะไร คือโดยสรุป ไอ้ระบบภาคเนี่ยสำคัญ ระบบภาคสำคัญถ้าเท่าที่แอดมินเห็นนะ ถ้าอยากจะเข้ารอบอ่ะ อย่าไปเลือกลงภาคกลางภาคใต้เลย เห็นมาทุกปีภาคกลางภาคใต้อ่ะสวยๆเยอะคือสาวใต้สวย จริงๆน้องหยกพังงาถ้าเขาเลือกมาพีดีทางเหนือเผลอๆเขาได้เกิดหรือนอรี่ก็เหมือนกันนอรี่ก็รู้นี่นอรี่ก็เลือกใต้ใช่ป่ะก็ใต้แล้วใต้อีกคือใต้มันคู่แข่งเยอะอะ เท่าที่แอดมินเห็นนะเหนือจะคู่แข่งน้อย ลองดูเหนือคู่แข่งแต่ก็ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวปีหน้าไปรุมกันที่เหนือ มันติดที่ระบบภาคจริงๆตัวเองระบบภาคเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบไอ้ภาคใต้อะสวยๆเยอะถ้าใครอยากเข้ารอบนะไม่ต้องไปลงภาคใต้อะไรเท่าไหร่หรอก ภาคกลางก็เยอะนะภาคกลางเอาง่ายๆถ้าแม่มอร์ฟีนยังเอาจังหวัดเดิมอยู่คือสระบุรีกับกรุงเทพคุณก็ต้องไปแข่งกับแม่มอร์ฟีนแล้วอะ ถูกป่ะถ้าแม่มอร์ฟีนปีหน้ายังเอาสระบุรีกับกรุงเทพอยู่ก็เท่ากับคุณต้องไปแข่งกับแม่มอร์ฟีนแล้วและยังไม่รวมถึง ค่ายของพี่เอสอีกใช่ไหมปทุมธานีอีกใช่ไหมดูเหมือนปีนี้พี่เอสเขาจับทางถูกใช่ไหม กลางกับใต้อะไม่ควร ถ้าอยากจะให้ได้เข้ารอบง่ายๆไปภาคเหนือดีสุด อย่างปีที่แล้วภาคเหนือเป็นเพราะเชอเอมเขาสละสิทธิ์ เกตก็เลยได้ขึ้นมาเกตจากแพร่ใช่ป่ะก็เลยได้ขึ้นมาเพราะเชอเอมเขาสละสิทธิ์เขาไม่เอาอะไรเลย ใช่ไหม คือ มิสแกรนด์ไอ้เรื่องระบบภาคนี่มีส่วนมากๆเลยนะคือหลายคนเข้าใจอยู่ไงเอ้ยทำไมเหมยเข้ายุเฟิร์นไม่เข้าเอ้าเขาตัดกันด้วยระบบภาคไง คือยุเฟิร์นเขาไม่ได้มาแข่งกับเหมยนะเขาแข่งกับใบเฟิร์นเขาแข่งกับมะปรางแล้วใบเฟิร์นทำดีที่สุดก็ได้เข้าแต่ถามว่ามันแฟร์ไหมก็ไม่ได้แฟร์หรอกนะไอ้ระบบภาคแต่ถ้าบอสจะเอาอย่างนั้นก็ต้องอย่างนั้นแหละ นะคะ ในบทสัมภาษณ์บอสท้ายสุดไผ่หลิวกลับมาแล้วนะผอมเยอะผอมไปเยอะเลยก็คือได้เดบิวต์แล้วผอมไป ซึ่งไผ่หลิวเขาก็บอกเองว่าเขาอะติดแค่ top 10 เหมือนกัน แต่เขาก็มีงานเข้าไม่ขาดมือจนถึงตอนนี้แล้วเขาก็ทำสำเร็จนะได้เดบิวต์กับทางช่วงเอเชียไปแล้ว แอดมินก็เลยคิดว่าไม่ต้องไปอะไรมากมายเราจะได้ top 10 top 5 อะไรยังไงก็ตามงานมันมากองอยู่ตรงหน้าแล้วเราต้องทำให้ดีที่สุดแต่มันก็ทุกปีเนอะว่า top 10 ที่ได้เข้าไปเนี่ยมันจะมีบางคนที่ท้ายสุดก็ไม่ได้โด่งดังอะไรงานอยู่กับที่เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าปีนี้จะมีใครบ้างนะ อ่ะภูเก็ตตัดทิ้งเพราะภูเก็ตเขาได้มงไปแล้วยังไงบอสต้องสนับสนุน ปทุมธานี มัน2 ปีมาแล้วเนอะปีอิงฟ้าแล้วก็ปีเชอเอมอะที่ไฮดี้กับเทียดูเงียบมากเลยดูเงียบมากแอดมินก็ไม่รู้ว่าปีนี้ปทุมธานีเดี๋ยวพอรับงานจากบอสจริงๆจะเงียบหรือเปล่าแต่ไม่อยากให้เงียบนะ ไม่อยากให้เงียบเพราะทุกอย่างมันคือรายได้ที่จะเข้ากระเป๋าตัวเองเนาะ ชุมพรไม่เงียบหรอกชุมพรขายได้อยู่อย่างน้อยก็มีเพลงจ้าบของแท้จ้าบของแท้แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่าง นะคะลำปางพราด้าบอสบอกจะเอาพราด้าไปเป็นพิธีกรคู่กับพี่แชมป์แต่มินว่าใช้งานผิดประเภทพราด้าเขาร้องเพลงเก่งนี่เขาร้องเพลงแรปเป็น เขาน่าจะ ออกคอนเสิร์ตอะไรให้กับทาง มิสแกรนด์ได้ มหาสารคามอันนี้ขายเก่งอะไรเก่งนะน้องเหมย ห้าคนที่มินพูดมา คนที่ดูมีจุดอ่อนสุดเหรอ อาจจะเป็น ปทุมธานีก็ได้นะ เพราะลำปางเนี่ยน้องพระด้าอย่างน้อยเขาร้องเพลงเป็นไงพระด้าร้องเพลงเป็นมหาสารคามขายเก่งชุมพรขายเก่งภูเก็ตขายเก่งแต่ปทุมธานีใบเฟิร์นเรื่องการขายยังไม่เท่าไหร่เรื่องด้อมยังไม่เยอะมากก็ต้องทำให้มันดีมาดูอีก5คน รองอันดับ5สระบุรีขายเก่งเหมือนกันไม่ใช่ตัวถ่วงของกลุ่ม ชัยนาทอันนี้มาเพราะแรงโบดนะคะพิจิตรจันเจ้าก็ขายเก่งนะแรกๆใช่ไหมพิจิตรจันเจ้าแต่หลังๆรู้สึกหายไปแต่พิจิตรจันเจ้าเป็นอีกคนที่ขยัน สกลนครกับสตูลเนี่ยคล้ายกัน สกลนครกรุงเทพสตูล3คนนี้จับตาดูให้ดีกลัวเงียบ มันจะเหมือนปีที่แล้ว10คนมันจะมีไม่กี่คนหรอกที่ทำเงินให้องค์กรใช่ป่ะแต่นอกนั้นก็จะดูเงียบๆเฉยๆกันไปแล้วก็รอวันให้บอสส่งออกไปแข่งที่อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ปีนี้ต้องระวังนะสกลนครจินนี่กรุงเทพแล้วก็สตูล จินนี่ยูเฟิร์นแล้วก็เอมม่า ต้องอย่าหมดไฟนะอย่าหมดไฟเราอาจจะขายของไม่เก่งหรืออะไรแต่อย่างน้อยพยายามทำให้พรีเซนเตอร์ชอบก็แล้วกัน บอสบอกว่าสาเหตุหนึ่งที่ภูเก็ตได้คือว่าพรีเซนเตอร์ชอบพวกบรรดาบริษัทโฆษณาอะไรชอบก็เลย ทำไงได้ก็ต้องเอาคนนี้แหละ ก็เพราะว่าทางบริษัทต่างๆเขาชอบสปอนเซอร์ชอบก็ต้องเอาคนนี้แหละเขาดูเล็กกระทัดรัด บางคนก็เป็นห่วงถามว่าเฮ้ยแล้วไซส์ขนาดนี้จะไปประกวด MGI ยังไงไปเถอะ ถ้าบอสจะให้เดี๋ยวเขาก็ให้เองแหละ จริงๆถ้าบอสให้เดี๋ยวเขาก็ให้เองแหละขนาด ปีที่แล้วเมียนมาเดินอย่างนั้นน่ะยังได้รองหนึ่งเลยโอเคป่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ แล้วก็ขำมากเลยมีคนบอกน้องหลินหน้าเหมือน คุณแอนจักรพงษ์หน้าเหมือนแม่แอนก็เหมือนเนาะแบบตอนรวบผมตอนอะไรยังไง เอาเป็นว่าสรุปถ้าจะมาลงแกรนนะต้องดูเรื่องภาคให้ดีๆอ่ะนอรี่มาแล้วภาคใต้แข่งเยอะ ถ้านอรี่อยากเข้ารอบไปภาคเหนือนอรี่ก็ทำผลงานที่ดีได้ใช่ป่ะ ไปภาคเหนือรู้สึกแอดมินสังเกตว่าคนมันไม่ค่อยเยอะตัวเต็งไม่ค่อยมีลองดูนะคะอ่ะคิดเห็นยังไงก็ส่งกันเข้ามาก็แล้วกันวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ